สร้างความฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อคู่จิ้นสุดฮอตเข้มมุกกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง และสร้างความฮือฮาต่อเนื่องด้วยการมาร่วมงานกับทางช่องวัน ในฐานะนักแสดงในสังกัดด้วยนะคะ กับซีรีส์ฟอร์มใหญ่ ทวินร่างฉันวิญญาณเธอ เข้มมุกดานะคะ คู่นี้แฟนๆเรียกร้องกันมาตลอด ตั้งแต่ก่อนหมดสัญญากับช่องเดิม คือแฟนๆลุ้นกันมาตลอด จนพอทั้งคู่ต่างหมดสัญญา ก็คิดว่าอาจจะแยกย้ายกันไปเติบโต แต่ก็ไม่คิดว่าช่องวันจะจับทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งนะคะ นอกจากคู่พระนางแล้วนะคะ ก็ยังมีแพทชยานิตชายชาตโยดม แล้วก็นักแสดงจากไทยแล้วก็จากสิงคโปร์อีกเพียบเลยนะคะทุกคน เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่จริงๆ ก็รอติดตามกันได้นะคะ แฟนเข้มมุกสมหวังแล้วนะ ส่วนแฟนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยชมผลงานของคู่นี้ก็ตามไปเก็บย้อนหลังกันได้นะคะ พิสูจน์เคมีของคู่นี้กันก่อนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโซ่เวรี เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แล้วก็บ่วงวิมาลาสำหรับแฟนๆ ที่ชอบดูซีรีส์แนวลึกลับซับซ้อน ก็เตรียมปักหมุดรอชมความเข้มข้นของซีรีส์ทวินร่างฉันวิญญาณเธอได้ทางช่องวันนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ